กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อ กับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางน้องธงก็ได้มาเฮือนนางน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนางน้อยเพิ่นอ่าอยู่ แถวนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาซอยอ่าทางเอื้อยหลาเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีอ่ามีอ่าทางอ่า แม่บุญเพิ่นโทรให้น้องธงมาเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น โทรมา ว่าเพิ่นให้มานี่ด่วนๆว่าซั่น ทางน้องธงก็เลยมาแบบด่วนๆเลยเนาะ แล้วก็มาก็กำลังเห็นตอกกันอยู่เลยเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวทางน้องธงกับ สิไปหาทางแม่บุญก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย เพิ่นอ่าโทรมามีจังใดเนาะ มีหยังเนาะ โดยโอเคเนาะก็ไปกันเลย โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็ เจอทางอ้ายพามีเพิ่นเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
ลี่อยู่ในแจนี่เนาะอ้ายพามีเพิ่น
อเศร้าเมื่อยก่อนน้องธงเลย
อ่าโห
แดดแห้งลีรอ
ทางน้องธงมาก็เกือบแล้วเลยได้นี่เนาะสบายดีล่ะ โอ้ทางแม่บุญมันก็อยู่พุ่นเนาะ อ่า
มาสลัดมาถอด
โอ้ขยะมันกิ้งใส่หัวคนที่ลูก
เอออยู่ทางกลางอยู่บ่กิ้งเด้อ
สบายดีเด้อแม่บุญ
โอ้ยสบายดีน้อง
เห็นโทรมาเห็นโทรมาว่าเร่งด่วนๆว่าซั่นก็เลยมาแบบด่วนๆเลยได้นี่
ไม่ไปด่วนๆนะคันบ่โทรมานี่บ่มาแล้วด่วนๆนี่เนาะ
แม่น <laughs> แม่นก็บ่มาแล้วเพราะว่า
แต่บางคนก็ยังบ่ได้วีค่ะไปจักด่วนนะ ค่าเวียกว่ามื้อนี้
ถ้าพุ่นก็อันนั้นสิว่าสิช่วยอ้ายจะมั่มมาทางนี้ก่อนก็ได้
โอ้ยจะมาเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
สิเฮ็ดอ่าหลังคา เป็นอะไรสิ
ใจกำลังห้องมาเลยมั้ง
ลุยต่อบ่ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวมาซอยทั้ง
พี่น้องเลยเนาะเขามาเซาห่ม ออกมาอีกก่อน โอ้มันนี่สิอัดตารางได้บัดนี้
แป๊บนึงเนาะ
อะไรเตียงนี่
อ่ะ โอเค
ไปรอยับ
ยอแลนว่าไอ้พ่อมี
ยับไปพุ่นหน่อยหนึ่ง เสียนได้เข่ามือคนนี้ เอาไปหาเตาเตา นี่ ปล่อยนะท่านว่าเฮ็ดเบี้ยแล้วแบบก็อยากกินน้ำ
อ่าเวลา
ใส่อันนั้นก่อนตียังก่อนล่ะ
มียังกินเด้มาแต่เช้านี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ป้าสิบสองโมงยังไม่ได้กินข้าวบ่นี่
ยัง
ป้าพอ เวลานี่เอาจังไดนี่เอ้ย ออกมึงลูกคนเห็น นั่นนี่บ่ ฮะต่อไม้นั่นนี่บ่ มาจังไดนั่นนี่บ่ เออให้ที่เจ้าเบื้องนี้อย่าเพิ่ง ยังมันยังห่วยแท้
มันฮ้อนโทรศัพท์ โมเออมันมีคนเนาะ
ฮะ ตัดป่ะเนี่ยนะได้ตัดป่ะ
บ่แม่นบ่ตัดเด้
แดด
เออตะกายไปนั่งบ่
อยู่พุ่นก็แดดคืออยู่พี่บ่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเนาะฮ้อน
ฝากมาในเด้อหิมะทางต่างประเทศ เขาใส่รถใหม่สลาแน่ ได้บ่ นั่นนี่บ่
อ๋อบ่เห็นนั่นแหละ
อ้าวมันบ่ซึ่งกันสลาบ่เฮ็ดอันนี้สิจังได๋ เอา ลองเบิ่ง
ทางทางทางในนะยังมาตอกไว้ล่ะ บ่ได้ตอกว่าทางใน
ไปสิหมุนเข้าไปตอกในบ่
ออกข้างนอกอยู่แล้ว
บอกเขาว่าตัวในตัวพุ่นในบ่แม่นตัวในอยู่ในนี่ใน
ตัวนี้ได้ใส่ละ
ต้องให้เวลาเขาคิด
เข้าใจฮ้อนได้ประเดี๋ยว
ไม่บ่พอบ่ไม่มันยาวบ่บ่พอมันเนาะ
ไม่ยังสิสั่งมาเพิ่มอีกตอนนี้นะ ยังไงมันแล้วไปที่ขั้นตอนนะตรง
แต่ว่าไม้มัน บ่ มันยาวบ่พอ เดี๋ยวสิเอาแบบนั้นบ่ให้แล้วบัดนี้
เราเฮาอยากให้มันพอเลย
บ่บ่ขอบ่แม่นเฮ็ดแบบนั้นสละบ่ได้มันสั่นก็ต้องต่อเอาต่อเอา
แต่เขาจะยังไง ต่อ
ต่อเอาดีก่อน
ต่อกระตัดใช่ไหมจ๊ะ
เอาเนาะ
ตอกตอกเข้าก่อนก็ได้ตอกเข้าแล้วกันเดี๋ยวตัดตำลังก็ได้
คนต่อ มาหรอก
เราเบิ้ง
เราเบิ่ง
มามาไปสิเป็นเลย
แต่มามาสิตอกนะมะ ฮะ เอามามาลังหมู่เขาก็อยากซอยได้มาก็ได้
โอ้ก็มาแต่เช้าเนาะ เราก็ตื่นบ่ด้วยว่าจังได๋
ก็ตื่นเช้าอยู่แต่ว่า อยู่เฮือนเด้
กินข้าวแล้วบ่
พาคนหยาแต่ยังบ่ได้กินข้าว
สองโมงยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่
อันนั้น
แม่น
โอ้โธ่
เฮ้ยท้องคนท้องคนท้อง
ระวังกระเป๋าถามหาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
เคยแล้วเคย
เคยแล้วบ่ เคยกินข้าวสวย
เอานี่นี่
ฮ้อนได้
ตอกเราจะตัดเลยบัดเดียวตรง
แม่น ไม่ก็ยังเบิดรถเอา ไปกลัวตกกระทาง นะไปกลัวตกกระทาง อ่ะอ่ะตอกตอก
ไม่ใช่ปะ
ไว้เลย
บ่ได้ตกขนาด
เอามันปล่อยเลย
เอาประมาณได้เลย
อ่าประมาณนี้แหละ เออตอกเลย
ตอกใส่ไปไหน
ตอกเลยบ่สละได้เลย
ตอกใส่สองอันเด้อ
ฮะ
สองอันนะ
ตรงงานบอก
แม่นเอาลงอีก
ประมาณนี้บ่
เออแล้วก็ใส่อีกอันนึงนี่เอาขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนี่ทำนี่ใส่กันนี้นี่
โอเคโอเคโอเคตอกเลย
จับตัวไหนแล้วล่ะ ใส่ในนั้นนึง
เนาะ มาเลยที่ไหนกระเป๋า
ขอไปก่อน
กระเป๋าบ่มีสั่งใด
เอ้เอาติดกระเป๋าก็ได้นะผมมีอย่างเงี้ยนะโทรศัพท์รถเงินรถ เอ้กระเป๋านะ เอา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 
ตอกรุ่นใหม่ก็มี
มา นี่ ไปหาความดีมาก่อน
เบิ่งกล้องเขาด้วยเห็นเขาอยู่บ่ล่ะ
กูเห็นจังได
เห็นเต็มเต็มเลย
เต็มเลยบ่
เป็นตัวบักใหญ่กูเห็น
เห็นว่ากล้องหันมา
ไปบ่
ยัง
ประมาณนี้บ่
แล้วเก็บให้เราสักหน่อยดิ โอ้ยไปเถอะแม่มวย
ต่ออีก
เอาเลยมา
นี่เอานี่ลูก
ตัดเลย
เนี่ยเขาแชร์ไปเสร็จได้ทำงานเขา
เอา
เขาซื้ออะไรเขาซื้อได้สิบหมดไม่เพิ่น
มันได้แอมนี่แอมเบิดเลยแล้วนี่เนาะ
พอหมดลายเลย
เบิดก็ดีคือกัน
จะเป็นเนี่ย
พี่พี่ ต่อตัวพี่ตัวนั้นบ่ต่อกันเลย ได้ปะ
บอลองเบิ่งขาวอ้ายยังไม่ได้เอาตัวไว้ ต้องไปยึดไปที่มาเช็ดขาเลย ยังบ่ได้ไม่ไม่ไม่เลย
เอาลงเลยจะมันถือเจ้า
มันสูงคนละจาน มันลงอีกบ่ของเจ้า
อ่ะยังไปที่เจ้านะ ได้เลยครับ
เอาสามอันหรือว่าสอง
ฮะ
ใส่สองหรือสาม
อ่ะเอาลงอีกเจ้า
ประมาณนี้บ่
เออเออลองเลยเอาอีกอันหนึ่งมาใส่ เอาในเนี่ยดูเด้อ ที่ข้างๆแล้วที่ครับ ใส่คนตีใส่ ตัวน้อย
เอาดิ
เขาไปดูว่าตี เบิ่งดูตีหางในได้บ้าง
ได้แล้วสามกันเลยดิ ยังสิจับ
ไม่อันหนึ่งเนาะ
เนี่ย แปดเลยลูกหกอ่ะตอกแขนมันจังแน่น อันนี้
คนนี้อยู่
เออตัดเอามาต่อก็ได้
เป็นสต็อกแป๊บหนึ่งพี่น้องเลย เอาไว้ เอาเอา เอายังไม่อีกก็ได้เงาอยู่โอเค นี่ คนมาหลอดแล้ววะเนาะ
เรามี เอาเราไปส่งแม่ก่อนเด้อจะออกมาเด้อ
ได้ได้
เลย ปิดอยู่บ่น่ะ
เปิดอยู่
เอา
ไป
เอาสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องจะออกมาใหม่เด้อเขามีเด้อ
ได้ได้
เฮ็ดถ่าเด้อ
ไปเข้ากันสิแล้วอันนี้เลย คนละส่วนเลยพี่น้องกับน้องพง เดี๋ยวจะสอดมากันให้ อาจจะสอดเข้าไปก่อนโอเค เอายับขึ้นอีกละ
มันต่ำลงมาตัวนี้เลย
เออแกะออกก็ได้ตัวนะ
แกเอาก็ได้แล้วขนมตาลออก
ตัดอ่ะ ตัดออกก่อน โอ้ยจะให้มันแน่นมานี่นะ มีอย่างเข่าได้ ทั้งขากันยังเข่าได้อายุขึ้นอีกทั้งเจ้า
จบแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ
แน่นเออ นี่ อ่า เรียบร้อยเลย ผักก่อนเลยพี่น้องเลยบัด
อ่าจ้ะ
ยังบ่แล้วเด้อมีรางวัลให้อยู่เด้
ฮ้อนเนาะ มีรางวัลให้ป่ะ
เออเอาเก็บก่อนอันนี้อ่ะ เออเดี๋ยวเอารางวัลดีก่อน
อ่าน้องส่งมาปลุก
รางวัลน่ะข่อยบ่ข่อยเมื่อ
ได้รางวัลปรับเลยเนาะ
เลย ว่าสิให้แต่ว่านนี่แหละพี่น้องบ่พอเรา
ข่อยบ่ข่อยเมื่อได้นี่
เมื่อวานนี้ค่าเวียกไปทางอื่นนะเลย
โอ้โดย
อ๋อ อ่ะโอเคเนาะน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้ก่อนเนาะตอนนี้ก็ทางน้องน้อยเพิ่นก็อยู่พี่เนาะสบายดีน้องน้อย
เออตัด
สบายดีเด้อเอ้ยใหญ่
สบายดีเด้อ
เอ้ยใหญ่เลย
โดย
<laughs> เอ้ยใหญ่เลยเอ้ยล่ะ ฮะโอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางน้องธงก็ได้มาซอยน้องเพิ่งเนาะพ่อพี่น้องโดยก็ขอบคุณขอบคุณเนาะทางเมซีเบิร์สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่ความโฆษณาเนาะทางน้องธงก็สิขอลาไปก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยทางน้องธงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อพี่น้องโดยเนาะทางน้องธงก็ขอให้พ่อให้แม่ เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อโดยทางน้องธงก็ขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี